ทั้งตำบลใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
งบตัวนี้สร้างให้เพื่อตำบลวังเทพูนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนายกทำไมไม่ฟังเสียงของชาวบ้านของตำบลวังเทพูนบ้างล่ะครับ
ฟัง
ใช่ไหมครับพี่ต้องฟังเสียงชาวบ้านบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะก็คือว่าจากที่คุยกันแล้วเนี่ยนะคะมันสรุปได้อยู่แค่2ที่เองตอนนี้
คุยคนภาษาจะรู้เรื่องยังไง
ใช่
เอาของพี่ผมก็จะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่จากที่ตอนแรกที่คุยกันเนี่ยเพราะตอนนี้มันอยู่ในขั้นของการดำเนินการต่างๆแล้วจากที่คุยมันจะมีอยู่2ที่ก็คือที่สวนป่าที่ตรงข้ามวัดเนินหัวโล้กับที่ตรงที่โรงเรียนบ้านวังแสงทีนี้เนื่องจากว่าติดขัดเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่มีการอนุญาตให้ใช้สถานที่ก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะเหลืออยู่ที่เดียวซึ่งตอนนี้อนุญาตให้ใช้สถานที่ก็คือที่โรงเรียนบ้านวังแสง แล้วก็ในเรื่องของการตอนนี้มีการดำเนินการไปตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
พี่มันจะรอไม่ได้เหรอจะรอไม่ได้ผมจะพยายามหาที่ให้เอาไหม
คืออย่างนี้ค่ะเอาอย่างนี้ถ้าคุณหาที่ได้โดยไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวก็แต่ทีนี้ว่าใครจะรับผิดชอบในเมื่อตอนนี้มีการเปิดขายแบบไปเรียบร้อยแล้ว
พี่ไปฟังเสียง
อบต บอกอบตรับผิดชอบเลย
พี่มาหักคอหักคอชาวบ้าน ไม่ฟังชาวบ้านเลยพี่ไปได้ไงเรา
ใครจะรับผิดชอบ
เนี่ยเดี๋ยวเขาว่าเราบ้านนอก
เขาว่าบ้านนอกบ้าน
ตรงนี้เราก็ออกช่องทางให้กับผู้บริหารแบบเต็มที่นะครับ คืออย่างนี้ นะครับคืออย่างนี้ ผมที่ผมไม่อยากเจรจาพูดคุยด้วยเนี่ยผมอ่านบันทึกการประชุมผมรู้แล้ว เราจะไปพูดที่ไหนที่ไหนที่ไหนท่านก็ย้อนมากลับที่วังใช่ไหมครับ ท่านไปอ่านบันทึกการประชุมของสภาอบต.ได้ นะครับ ถ้า เราเสนอที่ตากแดดเสนอที่ทุ่งโม่งเสนอที่ไหนๆมันก็อ้อมกลับมาที่วังแสงอยู่ดีอ่ะมันมีอะไรดีตรงนี้ นะ